อันนี้โทรอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะโทรพี่
เขาบอกว่าจอยบอยเป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไอ้เหี้ย
ใช่หัวเมืองอ่ะ คือ568ตอนนี้คือเพนพี่โทร
จอยบอยจึงดุง
ไม่เพนเอากับเพนเอาไอเซนมาได้จ่ายดอกไปอ่ะขอไอเซนเลยพี่มี
เซนขอเพน8อันนี้น้องเองจะอมเลยไง
เอาของมา
อะไรไม่มีอ่ะ
ไม่มันได้มันเก็บไอดอกเมื่อเช้าไอตอนบ่ายไง
ไม่มี
ขอตังค์ใช้หน่อยครับขอตังค์ใช้หน่อยครับเล่นจบมาเหนื่อยมากเลยขอตังค์ใช้หน่อยครับ
ผมมีที่ไหนล่ะ
คุณนิราสนะเอ้ย
โอ้ผมไปสูบเขาอย่างเดียวเลยเนี่ยคืออะไรไม่รู้
ขอตังค์ใช้หน่อยครับขอตังค์ใช้หน่อย
เขาอีกเนาะพี่
ไม่แสนนึงก่อนที่คุณลีคุณไปคุณนี่คุณบิดเหรอ คุณบิดนะ
คืออะไร
คุณบิดเรานะ
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยครับเวลามีคนทวงตังค์หูมันดับ auto อ่ะเวลาแบบ
โอเคคือพูดกระเป๋าไม่ได้ยินครับ
190ครับ190 190 190แบบเน้นๆ190
568ครับ568
เอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่ก็ได้ครับเอาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่จะให้
305ครับพี่305
ได้ครับได้แต่ว่าความรวยมันวัดกันที่เงินในบัญชีนะจริงๆอ่ะ
จริงจริงจริง
ก็อะไรคะ
748ครับ
568ค่ะอันนี้อ่ะพี่ได้
305ครับ
เอากระเป๋าอะไร
ไม่มันต้อง6กล่องน้องไปเอาอีก3กล่อง
เอาเขากระเป๋าอะไร
ไม่ให้ผมก็ได้เขามือ568ให้ผมก็ได้
คืออะไร
เขามือเอา
305ครับ305ครับ
ทางได้เลยค่ะทีละคน
เลข190ครับ190 190เอ้ย
เอาให้ ตัวเลย
เอ้ย
ไม่โดนเลยนะ748
ไม่แล้วนี่เรามีเหล็กขายไหมน้อง คานเหล็ก
พี่นิลา305
โอ้โหว้าว
มีส่วนแบ่งไหมเนี่ยฮัลโหลพี่
เช่เช่เอาไม่เขารักใครเขาคือถ้าเขารักใครเขาให้คนนั้นไงน้องใช่ปะล่ะ
รักผมไปเนี่ย
อะไรน้องหูพี่ดับอ่ะหูพี่ดับอ่ะน้องอะไรนะ
เรื่องปรึกษามันเป็นเรื่องใหญ่เลยพี่
ว่าน้อง
แบ่งหน่อย
นี่น้องพี่เขาให้พี่มาไงเนี่ย
เขาให้เท่าไหร่พี่ สวยอย่างน้อยก็มีแบ่งอ่ะมีน้ำใจอ่ะเอาง่ายๆคือน้ำใจใหญ่หลวงอ่ะ
จริงจริงจริงเหี้ยแม่ง
มีอะไรเราไปด้วย
กูนึกว่าจะให้เยอะกว่านี้กูนึกว่าจะให้เยอะกว่านี้
เขารวยจริงป่ะวะเนี่ยพี่ให้น้อยจังอ่ะ
เออแต่ว่าเขาเลยนะเดี๋ยวเขาให้เรา
โอเคพี่ใหญ่ได้
เออ
ไหนของผมอ่ะ
ให้โทนี่หมดแล้วส่วนแบ่งอ่ะ
โทร
ไหนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเดี๋ยวให้
เอาเลย
มาสองคนมา
เอาไว้ก่อนเลยเพราะว่าเอาไม่เขาแก่แล้วอ่ะเดี๋ยวน้ำหนักติด
น้องคืออะไร
เอางี้พี่แจ๊คไม่ขออะไรเยอะเพน8อันพี่เลข568พี่
ปะซัดเลย
ไม่เมื่อกี้พี่แจ๊คไม่แบ่งเลยอ่ะได้คนเดียวเลยอ่ะ
เขาชื่ออะไรเขาไม่พูดเลยอ่ะ
พี่แบ่งแล้วน้องพี่แบ่งแล้วน้องไม่พี่แบ่งไปแล้วไงน้อง
ไม่มีพี่ผมแย่เลยเนี่ยชีวิตเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
พอจะมีเงินสนับสนุน8ไหมครับ
ไหนลองจุ๊บหน่อย
แก่เกินพี่โทแม่พี่ก็
เฮ้ย อันนี้ใช่อันนี้ป่ะครับแฟนจูราจีกาโจป่ะคนนี้ใช่ป่ะใช่ไหมคนนี้
พี่โทแม่
ใช่ไหมคุณใช่แฟนจารุงจิป่ะครับคุณนะ
แก่ไปพี่โทแก่ไปพี่
ตอบครับ
ห้ามหูดับครับห้ามหูดับครับต้องพูดก่อนครับ
ตอบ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 ครับตอบตอบ
ครับว่าไงครับ
คิดถึงครับคิดถึงไงคิดถึงไง คือคนเรามันจะคิดถึงกันไม่ได้เหรอ
I so much I miss you อ่ะ
เออ I miss you so hot อ่ะ
คนเยอะเกินขอหนีเก็บ
อยู่ก็ so hot อ่ะอยู่ก็ so hot อีกเนาะโห
คุยกับผมไม่ได้
อันนี้คือสถาปนิกเบอร์หนึ่งของประเทศไทยป่ะครับอันนี้
ไหนอะไม่ได้ยินน่ะ
กูก็ไม่
เอารีหูสิ
มีกลับเลยอ่ะ
miss you too จ้าแป๊บนึงนะ
เอ้ยอะไรคืออะไรสองนั้นคืออะไรเอ้ยคืออะไรอะโหลเอ้ยคืออะไรอะ
ไม่คือเมื่อไหร่จะออกแบบห้องให้ผมเนี่ยผมรอนานละ
ฮะไหนอะส่งห้องมาดิเอาที่อยู่มาด้วยเดี๋ยวไปวัดให้
สวย
โอ้โห
ต้องงั้น แต่ไม่ต้องพาจุงมานะครับ ถ้าจะมาก็มาคนเดียวใช่ไหม
โอเค
ได้เลย
ส่งลงมาเลยส่งลงมาเลย
สวยไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องส่งครับเดี๋ยวไปรับเลยถึงที่อ่ะถึงที่ทั่วไทยอ่ะ30 นาทีอ่ะ
อ่อนนุช46ครับ
โอ้ยโอ้ เฮ้ยธนาคารปะธนาคารเร็วเร็วเร็ว
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
เฮ้ยมึงจะเบื่ออะไรเนี่ยไอ้รั่วเดี๋ยวนี้มึงเอามาหน่อยดิน้องไอ้เหี้ยนี่หนักละติดหนักละ
เฮียรั่วเอ้ย
ด่าใครวะ
จำได้ไงอะความจำดีนะนี่
คุณดี
คนสวยจำได้ตลอดแหละครับโอ้
ด่าใครวะ
แม่แอบขำมีใจ
ไม่มึงขับมึงขับน้องมึงขับน้องเออ
โอเคครับ
โทรมึงมันจะพูดเนาะไอ้เหี้ยไอ้พี่
ไม่ก็คือไม่คือจะแบ่งไอ้บุ๊กจะแบ่ง
ไม่ไอ้พี่